เจ็ดกันยานี้นะครับ จันทรุปราคาเต็มดวง ราศีไหนนะ ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง จันทรุปราคาเต็มดวงนะครับ มันส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจของเราเนี่ยสูงมากๆ และกระทบกระทั่งการงานการเงิน และการตัดสินใจอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องใหญ่ ๆ ทั้งหมด ทางด้านการเงินนะครับ ระวังมากๆ เรื่องการใช้จ่ายเกินตัว หรือการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆ ต้องระวังให้ดี ส่วนเรื่องอารมณ์เนี่ยบางทีเราอาจจะหงุดหงิดหรือเครียดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ต้องรู้จักปล่อยวางบ้าง ในเรื่องการงานนะ ถ้าเราจะต้องตัดสินใจอะไรนะครับ ในเรื่องใหญ่ ๆ ที่มันมีผลกระทบต้องศึกษาหาข้อมูลให้เยอะๆ อย่าใจเร็วด่วนได้ ส่วนการทำบุญนะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง บริจาคโคมไฟ บริจาคเทียน หรือเติมน้ำมันตะเกียง และก็ให้ทานกับผู้สูงอายุ และเครื่องรางของขลังที่ต้องพกเนี่ยนะก็คือเป็นเครื่องรางของขลังที่ส่งเสริมอย่างพญานาคหรือจี้พระพิราบเนี่ยจะดีมากๆในช่วงนี้ ส่วนราศีที่ต้องระวังมากๆนะครับก็คือเมษ กรกฎ ตุลมังกร ใครนะครับที่เป็นราศีพวกนี้คอมเมนต์มาข้างใต้ ราศีใครรอดใครร่วงมาเม้นกัน โปรโมชั่นองค์พระพิราบและจี้พญานาคลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตั้งแต่ หกถึงเก้า กันยานี้เท่านั้นครับ